เอาเลยครับกราบเรียนคุณผู้ชมทุกท่านแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel The Moof ครับและนี่คือเรื่องราวของ Horizon Zero Dawn episode ที่ 22 ครับ แล้วก็ตอนนี้ผมได้กลับมาที่ Meridian นะครับเพื่อที่จะมาแจ้งข่าวให้กับกษัตริย์อาวาสครับ โอเค ก่อนที่เราจะไปกันต่อนะเดี๋ยวผมขออนุญาตซื้อของแล้วก็เปลี่ยนชุดกันสักเล็กน้อยนะครับใส่ชุดเดิมมานานแล้วเดี๋ยวเราก็เปลี่ยนชุดใหม่นะครับที่ดีกว่าเดิมครับ โอเค น่าจะใกล้ถึงแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในพระราชวัง แล้วก็ตอนนี้กำลังจะต้องไปคุยกับอา วาสเขาอยู่ตรงนี้ครับ
I've sent a messenger to the Claim to let everyone know.
อยู่กัน พร้อมหน้าเลยทั้งเอเรนนะ ครับมาราส
If there's anything you or your clan need for her arrangements,
แล้ว ก็อาวาสนะครับราชาองค์ที่ 14 แล้วก็ดูเหมือน
you need but ask.
There'll be
ว่าพวกเขากำลังพูดถึงการ ตายของเออร์ซ่าครับ
time for all of that later.
โอเค
Aloy,
ก็เดี๋ยวเราเข้าไปคุยกับอาวาสดูครับ
I'm glad you're back.
โดยสรุปแล้วการกลับมาที่เมริเดียนอีก
I'm at a loss about Ersa.
ครั้งนั้นเพื่อตามหาฆาตกรผู้มีนามว่าเดอวาว
To learn she lives,
ตอนนี้ทั้ง เอเรนราชาอาวาสแล้วก็ที่ปรึกษามาราสนั้นก็ต่างพร้อมหน้า
then lose that hope seems cruel.
She wouldn't want us to waste time talking.
แม้จะต้องเสียใจกับการสูญเสียเออร์ซ่า ไปนะครับ
She'd want us to find Dervahl.
แต่พวกเขานั้นยังมีงาน ต้องทำ
She said he
โดย เบาะแสที่เออร์ซ่าทิ้งไว้
raved about smoke darkening the sun.
ให้ก็คือแผนการที่จะทำให้ความมืดของหมอกควัน
Tell him what you found in his papers.
นั้นบดบัง พระอาทิตย์แห่งเมริเดียนอีก
A letter.
ครั้งหนึ่ง
It mentioned a shipment of blaze being sent to a warehouse here.
ซึ่งทั้งหมดก็ เป็นแผนการของเดอ วาวนั่นเอง ซึ่ง ข้อมูลที่เราได้
Only it wasn't addressed to Dervahl.
มานะครับก็คือมีการขนส่งระเบิดมายังคลังเก็บของสักที่ในเมือง
The name was Aeland Forgeman. Does that mean anything to you?
ซึ่งเท่าที่คุยกันนะครับพบว่ามารานั้นรู้เบาะแสเกี่ยวกับที่แห่งหนึ่งที่อาจจะเป็นที่เก็บระเบิด
Sounds familiar.
ก็ได้ซึ่งว่ากันว่ามีการขนส่งระเบิดไปเก็บไว้
Yes, a landlord. The Oseram have been buying up buildings across the city, including one under that name.
ที่นั่นครับ ทว่าชื่อเจ้าของ อาคารหลังนั้นคือ เอลันฟอชแมนแต่มันก็เป็นไปได้ว่าเดอวาลอาจจะใช้
I think. It's
ชื่อของคนคนนี้
by the edge of the mesa, near the temple.
ทำการทั้งหมดก็ได้
It used to be a shop, but it could serve as a warehouse.
ฉะนั้น หน้าที่ของเอลอยกับเอเรนก็คือเข้าไปสำรวจที่ อาคารดังกล่าว
If Dervahl used the name as an alias to buy it?
แต่ก่อน ที่เอเรนจะจากไปนะครับเอวาร์
So you could haggle over him?
และมาราได้สั่งให้เขาจับเป็นเดอวาล
You can't be serious.
Our security depends on keeping the peace.
เพราะว่าหากมี การสังหารกัน อีกเป้าหมายเพื่อที่จะสร้างสันติภาพก็คงจะล้มไม่เป็น
If the opportunity presents itself, take him alive.
ท่าแน่ เพราะว่าชาวเผ่าในดินแดนแห่งโอซิรัมและเผ่าอื่นๆต่างก็จับตาดูอยู่ครับ
Consider that a command.
ซึ่งมันจะแสดงถึงจุดยืนของอาวาร์ให้โลกได้
Aloy,
เห็นด้วยว่าเขานั้นแตกต่างจากบิดาของเขาและสุดท้ายก่อนจะเริ่มปฏิบัติการ
a moment, please.
อาวาสนั้นยังขอถาม เอลอยเป็นการส่วนตัวด้วยว่าเออร์ซ่านั้น
When we spoke,
ต้อง ทนทุกข์ทรมานมากแค่ไหน
Erend didn't wish to dwell on the
ซึ่งเขาได้แสดงออกอย่าง
details of
ชัดเจนว่าความห่วงใย
Ersa's death. How much like her you sound.
ที่มีต่อเธอนั้นมันพิเศษกว่าราชาและแม่ทัพ
You are correct, of course.
มันเหมือนเป็นความห่วงใย ของชายหญิง
Find Dervahl and bring him before me.
ซึ่งเอลอยก็ตัดบทเพราะว่ามีงาน ที่ สำคัญกว่าต้องไปทำให้เสร็จก่อนครับ
He will answer for his crimes.
โอเคนะครับ ก็ภารกิจต่อไปของเรานั่นก็คือไปสำรวจคลังสินค้าที่เป็นเบาะแสในการขนส่งระเบิดนั่นเองครับ โอเค ทางซ้ายนี่ครับ
Able-bodied adventurers,
ก็ใกล้ถึงแล้วตอนนี้
preferably with no friends or family.
เอาแล้ว อ๋อ ทางนี้ครับแหม marker มันเปลี่ยนเล็กน้อย
This is the place.
ที่นี่แหละ
You home, Dervahl?
แกอยู่บ้านหรือเปล่าเดอวาว
I got a surprise for you.
ฉันมีของมาเซอร์ไพรส์แกด้วย แหมห้าวเป้งมาเลยทีเดียวนะครับ โอ้โห แล้วก็มีควันสีเขียวนะคุณผู้ชม น่าจะเป็นระเบิดนะครับ ตามที่ได้คาดการณ์เอา ไว้นะฮะ
Or if it is a surprise for us.
Is it a bomb?
แล้วก็
Doesn't look too big.
Big enough to kill us.
All right.
เอลอยก็บอกว่านี่เป็น สิ่งที่เดวาวางแผนไว้หรือเปล่านะครับ
I'll shut up.
แต่ว่ามัน ดู
It's a bomb, all right.
เป็นระเบิดที่เล็กเกินไปนะครับ
Well crafted.
น่าจะมีระเบิดอย่างอื่นที่ซ่อนเอาไว้ด้วยนะครับ
Blaze. It must be leaking from something upstairs.
แล้วก็มีบางอย่างนะครับไหลลงมาจาก ด้านบนนะครับ
If I try to take it apart, a booby trap will set it off.
ก็เอลอยบอกว่าถ้าสามารถทำลายระเบิดที่อยู่ตรงนี้ได้นะครับ ก็จะเป็นการทำลาย ระเบิดที่จะเป็นตัวก่อการทั้งหมดได้นั่นเองครับ โอ เค
If that bomb goes off, the blaze will ignite in a firestorm.
That's a lot of blaze.
ก็โดยสรุป แล้วถ้าที่ผมดูจากตรงนี้นะครับ
If that bomb downstairs goes off,
ก็คือ
it'll be just what Dervahl promised.
ระเบิดตรงนี้จะเป็นตัวต้นชนวนนะครับ
Smoke will darken the sun
ที่จะทำให้เกิดการระเบิดรุนแรงที่จะตามมาภายหลังนะครับฉะนั้นถ้าเราตัดไฟตั้งแต่ต้นลมนะ
as the city goes up in flames. There's
ครับการระเบิดที่จะตามมานั้นจะไม่มีทางเกิดขึ้นแน่นอนนะครับ
gotta be a way to stop it.
ตอนนี้ต้องพยายามที่จะหาเบาะแสนะครับ ว่าจะต้องทำลายไอ้นี่ยังไง นี่ไง อ๋อ มันมี สวิตช์
Maybe there's some way I can open this window to get rid of the fuel for the bomb.
เปิด หน้าต่างตรงนี้ได้นะครับ โอเค ทำลายหน้าต่างก่อนนะ ครับ
It looks like a wooden bracket. Not very strong.
แล้วก็น่าจะโยนลงไปด้านล่างนะครับ Push the blaze out of the window ครับ
Help me push this out.
มาช่วยดันหน่อยเอเรน
Okay.
โอเค
Brute force, I'm good at that.
เรื่องใช้แรงให้บอกพี่
What'll it do?
เราจะเอาไงต่อ
Save the city, I hope.
ก็จะได้ ปกป้องเมืองนี้ไว้
But when the blaze falls, run for it,
ได้ แต่ว่า แรงระเบิดนะ
because the booby trap on the bomb downstairs is going to get set off.
ครับจะทำให้ กับดักที่อยู่ด้านล่างนั้นระเบิดด้วย
Will we survive?
เราจะรอดหรือเปล่า
Probably not.
ก็อาจจะไม่ รอดนะ
Now push.
ดันเลย คือพวกเขาจะต้องหนีออกมาให้ทันนะคุณผู้ชม เพราะว่ามันจะกระตุ้นระเบิดด้านล่าง เอาละครับ ก็ตามที่เห็นนะ ก็ทำไมมันวิ่งเร็วจังวะ
We did it!
เราทำสำเร็จ
Dervahl's best shot,
นี่คือสิ่งที่เดวาวางแผนเอาไว้
and Meridian's still standing.
แล้วก็เมริเดียนปลอดภัยแล้ว
This isn't over.
มันยังไม่จบหรอก
Dervahl said he'd make Avad watch.
เดวายังมีแผนที่เหลืออยู่
No way.
เขาต้องการ ให้อาวัตได้เห็น
To do that, he'd have to get into the palace, and that's too heavily guarded.
อะไรบางอย่าง แล้วก็เอรานนะครับจะต้องกลับไป ที่พระราชวังครับ
Get back there just to be sure.
เพื่อที่จะปกป้องอา วาตฮะ
I'm gonna look around.
ส่วนเอลอยก็ จะหาเบาะแส
Maybe Dervahl's men left something behind when they planted that bomb.
บริเวณนี้นะครับ เผื่อที่จะ อาจจะเจอหลักฐานอะไรบาง อย่างที่เกี่ยวข้องกับเดอวาลครับคุณผู้ชม
Got it. Don't worry. If he tries for the palace,
แล้วก็ เออแรนก็บอกว่าถ้าเดอวาลไปที่พระราชวังนะมันเสร็จแน่ครับ
he's finished.
แม่ยังปากเก่งเหมือนเดิมนะครับ โอเค ตอนนี้เราต้อง investigate the area นะครับ สำรวจพื้นที่บริเวณนี้ครับ ตรงนี้มีม่วงๆนิดนึงนะ
Road tracks
แล้วก็นี่ไง
with just a bit of blaze in them.
เอาละครับ แล้วก็เอลอยบอกว่าเส้นทางนี้น่าจะเป็นเส้นทางที่มีการขนส่งระเบิดนะครับ ซึ่งเราจะต้องตามรอยไปฮะ
Reasonable share of a lucrative
follow the trail นะครับ ดูเหมือนว่ามีความวุ่นวายเกิดขึ้นเล็กน้อยหลังจากที่มีการระเบิดเกิดขึ้นนะครับ ไม่มีใครรู้ฮะโอเคเราไปกันต่อครับ
I haven't heard a blast like that since the liberation.
Everyone needs a splash of color in their lives. Come,
วิ่งผ่านใครก็ได้ยินคน
let's talk it over.
นั้นพูดนะคุณผู้
There's smoke rising from the edge of the mesa.
ชม โอเคดูเหมือนว่าเราเข้ามาใน อาคารอีกหลังหนึ่งนะครับ
The tracks lead inside. Another one of Dervahl's hideouts.
นี่น่าจะเป็น สถานที่กบดานอีกที่หนึ่งของเดอวาวที่อยู่ภายในเมริเดียนนะครับ ว่าแต่เราจะไปทางไหนดีตรงนี้ประตูไม่ได้ครับอ๋อนี่ไงมีทางลง เอาละ แม่เส้นทางลงมาอย่าง กับบ้านของโอลินเลยครับ
The detonator. <sighs>
อ๋อเขาบอ กว่า
He tunneled through the wall.
อันนี้เป็นทาง ที่
Dervahl did find a way into the palace.
โอเคมันเป็นทางที่นอกจากจะใช้ขนส่งระเบิดแล้วนะครับยังเป็นเส้นทางที่ทำให้เดอวาลนั้นเข้าไปสู่พระราชวังได้จากทางนี้ได้ด้วยครับ เอาล่ะแล้วหมอนี่น่าจะเป็นเดอวาลครับ
Dervahl.
โอเคเราไปกันต่อนะครับ ดูเหมือนว่าเดอวาลจะเข้าสู่พระราชวังแล้วครับตอนนี้เราต้องเร่งมือครับ ไม่แน่ว่าไปถึงนี่อาวะอาจจะตายแล้วก็ได้คุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องไวนิดนึงครับ แม่เดี๋ยวพระราชวังล่มสลายนะครับ ต้องสู้กันใหม่นี่ลำบากเลยทีเดียว โอเค ถึงแล้วฮะ มีความเป็น Assassin's Creed อยู่พอสมควรนะ <laughs> เกมนี้ เอาเลยครับ ตรงนี้กระโดดล่อนได้เปล่านะได้คุณผู้ชม
Wish I could be there to see the sun god on his
แล้ว ก็ดูเหมือนว่าผมจะเจอศัตรูนะครับ
Quit carping, you chuff.
โอเคเราจะต้องไปที่ โซลาเรียมนะฮะ
Someone's got to guard the rear. Someone better guard.
เอาละเราจัดการไอ้2ตัวนี้ก่อนครับปาหินให้มันไปฝั่งโน้นครับหันไปทางเอ้า <laughs> ชิบหายกูปาผิดเหลี่ยม เวนเอ้ยมึงมาช่างมัน ช่างมันฮะอาวุธเราเยอะ ใช้ได้หลากหลายรูปแบบนี่ติดไฟ แล้วก็ขอ ชัดๆ1ที2ทีโอ้โหอ๋อลงไปนอนแล้วครับแล้วก็อีก1ตัว นี่นะ นี่เอาแล้ว โดนหมด โอ้ยติดบั๊กเดี๋ยวนะ นี่ โอเคเรียบร้อยนะครับ2ตัว ต้องทำเวลากันต่อนะครับตอนนี้ แต่ว่า เก็บไอเทมเหมือนเดิมนะครับเราจะไม่พลาดเรื่องของไอเทมนะครับ โอเคตอนนี้คือผมต้องบอกว่าไอเทมที่สำหรับเติมเลือดของผมเนี่ยมันเหลือน้อยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมีต้องเก็บไว้ก่อนนะครับเพราะว่า เราน่าจะต้องต่อสู้กับเดอวาลอย่างแน่นอนนะครับ โอเค ตรงนี้น่าจะเป็นเหมือนเส้นทางลับอะนะ ดูไปมันน่าจะประมาณนั้นน่ะ ออกสู่ด้านนอกแล้วนะครับ เอ๊ะเหมือนผมจะได้ยินเสียงอะไรบางอย่างนะครับ
Look at you, Avad.
The wriggling runt of a maniac king.
ภาพที่ เอลอยได้เห็นก็คือเดวาวที่ได้ ตัวอาวาร์ดไว้แล้วนะ
You robbed me of my right to kill your father,
ครับ โดยเขาได้ใช้เครื่องมือที่ ปล่อยคลื่นเสียงแบบ
so I'll have to settle for you.
เดียวกับที่ใช้ทำร้ายเออร์ ซ่าครับ
I'm going to enjoy watching the Carja burn,
ซึ่งตอนนี้เราได้เห็นอานุภาพของมันนะครับที่ ทำให้มนุษย์ที่ไร้
even more because you'll be watching with me.
เครื่องป้องกันนั้นอยู่ในสภาพไร้การต่อต้าน
Say goodbye to Meridian, Avad.
เดวาวนั้นฝันว่าจะได้ เป็นคนจัดการราชาคนก่อน ทว่าอาวาสก็ได้ชิงลงมือตัดหน้าครับ
Breathe in the stench. Choke on the ashes.
ดังนั้นตอนนี้เขาจึงมาที่นี่เพื่อจัดการกับอาวาสและเผาเมริเดียนต่อหน้าราชาคนปัจจุบัน
Something's wrong.
แต่ว่ายังไงก็ตามนะครับ เมื่อเขากดปุ่มเพื่อจุดชนวนระเบิดครับคุณผู้ชม ทุกอย่างกลับไม่ ได้เป็นไปตามแผนนะครับ
I didn't hear anything.
เพราะว่าเอลอยได้ทำลาย
There's a bit of smoke rising from the mesa's edge.
ระเบิดเหล่านั้นไปหมด แล้วนั่นเองครับ
No! It should be a firestorm, not some belch from a charcoal burner!
ภาพที่เราได้เห็นก็คือ คนที่รู้ว่าตัวเองทำไม่ได้ตามแผนนะครับ ตอนนี้โวยวายวิ่งหนีไปแล้วฮะ โอเค แล้วก็ภาพที่เราได้เห็นเพิ่มเติมตรงนี้ก็คือทั้งเออเรนนะครับ มาราสแล้วก็ราชาอาวาสนี่โอ้โหอยู่ในสภาพแม่หมดเรี่ยวหมดแรงนะครับ ล้มพับกันหมดฮะ โอเค แต่ว่าผมได้ทำลายเครื่องจักรเมื่อกี้เรียบร้อยนะครับ
What's this? Oh.
นี่มันอะไรกัน
You must be the Nora who bushwhacked my camp.
เธอคงจะเป็นชาวนอร่าที่มาช่วยที่นี่
And disabled your bomb.
Did you now?
แล้วก็เป็นคนทำลายระเบิดด้วยเว้ย
Well,
งั้นเหรอ
bomb or no bomb,
ไม่ว่าจะมีระเบิดหรือไม่มี
I'm gonna splatter that throne with blood.
ก็ตาม
First yours,
บัลลังก์นี้ก็จะต้องหลั่งเลือด
then Avad's.
จากเธอคนแรกแล้วก็อาวาสโอเค มาเจอกันหน่อยครับพี่น้อง
We're under attack! I'm looking right at her!
ต้องใช้การเผาไฟนะคุณผู้ชมผมชอบมาก
Why does Avad always have his ladies do the fighting?
<laughs> นี่เก่งนักใช่ไหมเมื่อกี้ ปากดี ปากดีโดนไฟเผา โดนไฟเผา <laughs> โอ้โห ได้แต่ดิ้นคุณผู้ชมดิ้นไป
Can we finish this?
แม่อุ๊ย
I've got a sun god to kill.
โอ้โห โดนรถรัวๆเลยคุณผู้ชม เอาแล้ว เอาล้มซะแล้ว แค่นี้เหรอ โอ้โห อ๋อ แต่ว่ายังมีศัตรูที่เป็นลูกน้องอยู่นะครับ ลูกน้องเราไม่กลัวครับ เรากลัวหัวหน้า มาฮะ เดี๋ยว <laughs> ไอ้นี่ก็วิ่งเร็วจังเลย นี่ เอาไม่โดน โอเค เหลืออีก2หน่อครับ ขวามือ อ้อ ตัวเดียว ตัวเดียวไม่ใช่2คนฮะ ตัวสุดท้าย นี่ มาครับ อีกที <laughs> เข้าหัวเข้าไป อีกทีหนึ่ง ดาบสุดท้าย เอาเลยครับ เรียบร้อย
It's not over yet, Nora.
มันยังไม่จบหรอกนอร่า
Any good Oseram tinker will tell you.
และใน ฐานะผู้เชี่ยวชาญเรื่องเครื่องจักรแห่งโอซิรัม ฉันจะบอ กว่า
Always have a third plan.
พวกเรานั้นมีแผนที่3เสมอโอ้โห บินมาแล้วครับคุณผู้ชม แม่มันก็คือกลินทอล์กนั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นเครื่องจักรที่ผมไม่ชอบเลยนะฮะ เพราะว่ามันโจมตีได้แบบค่อนข้างถี่นะครับ แล้วก็ยิ่งมาหลายตัวนี่จะสู้ลำบากมากครับ แต่ว่าจุดอ่อนของมันก็คือธาตุ ไฟนะครับ
Never do the work if you can get a machine to do it for you.
ซึ่งเดี๋ยวผมจะเตรียมอาวุธ ธาตุไฟให้พร้อมนะโอ้โห มึงให้เวลากูหน่อยดิวะ มาเลยครับ นี่เนี่ย เอาละ ยังครับยัง มันยังไม่ร่วง โอ้โหโอ้ โห
Never do the work if you can get a machine to do it for you.
เอาเลย ครับ ล้มแล้วฮะแต่ว่าดันไปล้มตรงนั้นเราก็เข้าไปทำ Critical Attack ไม่ได้นะครับ โอ้ยมึงแทนที่จะลงมาร่วงด้านล่าง แม่ ดูครับดูร่องรอยการโจมตีของพวกมันฮะเยอะมากๆเลยคุณผู้ชม มาครับขอเล็งแม่นๆหนึ่งทีโดน แต่ว่ามันก็ไปยืนตรงนั้นอยู่ดีอะ เราจัดการให้หมอนี่ดีกว่า
Those majestic, murderous Glinthawks.
มาครับ นี่นะ ลงไหม อุ๊ยอุ๊ยโอ้โหมันยิงเข้ามาแบบรัวมากมาไอ้นี่ร่วงแล้วครับขอจัดไปจัดไปนี่ล้มมาแล้วไอ้นี่แม่ร่อนมาโดนอีกหนึ่งดอกครับผม มา ต้องดูความมั่นใจของมันครับแม่มาบินล่อบินล่อเหรอ อุ๊ยดูดิ แม่ทั้งพ่นน้ำแข็งทั้งร่อนมาคุณผู้ชมนี่นะ ยิงเข้าไป เอาเว้ยมัน โอ้โห โดนอยู่นั่นแหละนี่นะ เอาเลยครับโดนแล้วล้มแล้วคราวนี้ขอ critical hit นะ เอาละแล้วก็ดูเหมือนว่าจะมีมาอีก3ตัวนะครับคุณผู้ชมจากไอคอนด้านขวามือครับ เอาละเดี๋ยวเราก็เตรียมอาวุธให้พร้อมนะครับ พร้อมกับระลอกที่2ฮะมาแล้วครับเกาะอย่างมั่นใจก็โดนเข้าไป แล้วก็ขอหนึ่งทีนี้เข้ากลางอกเลยนะครับเกิดการระเบิดของเครื่องปล่อยน้ำแข็งของมันนะฮะตอนนี้มันไม่น่าจะปล่อยน้ำแข็งได้นะครับสำหรับตัวนี้โอ้โหแต่ว่ามึงยังร่อนได้คุณผู้ชมดูดิ แม่ เดี๋ยวนะ ถอยก่อนครับถอยก่อน มาอยู่นี่ใกล้ๆฮะ อุ๊ย นี่นะ <laughs> บินต่ำใช่ไหมบินต่ำต้องโดนฟัน ขอสักหน่อยครับ โอ้โหแค่3ตัวดูดิคุณผู้ชม นี่นะ เอาไปครับ จัดไป นี่โอ้โหโอ๊ยดูดิแม่ ผมกะว่าไม่มีอะไรแล้วนะเมื่อกี้อีกตัวหนึ่งมันก็เตรียมโฉบมาโจมตีเราครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โห แล้วเลือดจะหมดแล้วด้วยเนี่ย แม่ คือ เป็นศัตรูที่ไม่ได้อึดมากนะครับแต่ว่า
I hope you like fighting these things,
ถ้ามากันเป็นฝูงนี่ลำบากครับ
because there's more on the way.
โอเคตรงนี้ผมว่าผมเคลียร์มันได้แล้ว เอ๊ะแต่ทำไมไม่ร่วงลงมาวะปกติมันจะร่วงลงมานะถ้าเป็นติดธาตุน้ำแข็งแบบเนี้ย ไม่เป็นไร ฮะ
Never do the work if you can get a machine to do it for you.
ดู แม่ยังร่อนได้อยู่ มาครับ โอ้ยมันก็ยิงจากด้านหลังอยู่ตัวนึงครับแต่ผมขออนุญาตจัดการ โอเค
I hope you like fighting these things, because there's more on the way.
เสร็จไปหนึ่ง เหลือ อีก น่าจะประมาณ 3ตัว มึงบินมาจากไหนนักหนาวันนี้เมื่อกี้ก็มีไม่แค่ไม่กี่ตัว โอเค2นะครับเหลืออีก2มา วันนี้นี่โอ้โหแลกกันคนละหมัด แล้วก็ตอนนี้ไอเทมเติมเลือดผมหมดแล้ว โอ้ย หงุดหงิดว่ะคุณผู้ชม ก็หลบอะไรขนาดนั้นเนี่ยเอาครับมีกล่อง item ตรงนี้1อันแล้วก็ได้ potion มาครับ ช่วยยื้อระยะเวลาการอยู่รอดของเราไปอีกได้สักระยะหนึ่ง มาโอ้ยดูดิ แม่มันจะอะไรนักหนาเนี่ย ถอยก่อนฮะไม่ไหวตอนนี้ต้อง save ตัวเองครับเพราะว่าผมไม่มีอะไรไว้เติมเลือดแล้วนะครับ โอ้โห โอ้ยจะตายคุณผู้ชม ไอ้นี่ก็ไม่มี potion ให้เราอีกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จะรอดไหมเนี่ยต้องเล่นอีกรอบป่าวะ เอาเลยครับล้มละล้มครับขอ critical hit คราวนี้แหละตัวสุดท้ายแต่ว่า <laughs> ต้องห้ามโดนโจมตีนะครับเพราะว่า ทีเดียวนี่ผมตายแน่นอนคุณผู้ชมตรงนี้มีกล่อง โอเคได้เติมเลือดขอบคุณสวรรค์
Those majestic, murderous glinthawks!
ไอ้นี่มันก็บ่นอะไรนักหนาเนี่ยอยู่ไหนวะมึงอยู่ไหน มา เจอกันหน่อยครับตัวตัวไม่กลัว นี่แหละ โดนปะวะ โดนครับดอกนี้โดน ยิงครับยิงเข้าไปในป่าต้นไม้แหละมองไม่เห็นก็ยิงไป นี่นะโอ้ยไม่โดน นี่ เอาเลยครับร่วงแล้วฮะคราวนี้โอกาสมาถึงเอ้าแล้วมึงแทนที่จะร่วงลงมาบนพื้น เวน รำคาญแล้ว <laughs> ไม่โดนนี่นะ โอ้ยมือ เอาเลยครับ เอามันก็เกือบ แม่อุตส่าห์โฉบลงมาอีกโอเคเอาละเว้ย ตายซะร่วงไปนู่นซะ โอเคโอ้โหสู้ยันเช้าคุณผู้ชมดูดิ เอาเลยครับเดี๋ยวเราจะต้องไปคุยกับเดอวาวกันครับ โอเค
As much as I wish Ersa was here to kill you,
เอาละครับ เมื่อการต่อสู้ จบลงนะครับเอเรียนที่ฟื้นขึ้นมาก็ ไล่ตามมาพอดีเพื่อจบชีวิตของเดอวาวครับ
I don't mind doing it for her.
Go ahead.
และเขา ยินดีที่จะทำหน้าที่นี้แทนเออร์
I'm not afraid.
ซ่า
Except that knowing you, Erend,
ผนวกกับ การ
you'll screw it up!
พูดยั่วยุของเดอวาวนะครับแต่ว่าก่อนที่จะลงมือครับคุณผู้ชม เอเรียนก็ได้เห็นภาพของกษัตริย์อาวาสนะครับ ได้ปรากฏตัวขึ้นมันทำให้เขาได้สติกลับคืนมาครับ
Shut it. You're at the Sun King's mercy.
เขาได้ทำตามที่อาวาสเคยขอไว้โดยการทำเพียงแค่ฟาดกระบาลเดอวาวให้สลบไปเพื่อทำการจองจำเขาแล้วก็รอการตัดสินต่อไปนั่นเองครับ เอาล่ะเรื่องราวของเอลอยและความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในเมริเดียนนะครับดูเหมือนว่าจะจบลงสักทีเธอได้ไปพบกับราชาอาวาสอีกครั้ง
Aloy,
ซึ่งแม้ราชา
to say you have my gratitude feels woefully insufficient.
ในตอนนี้ก็เป็นหนี้ ชีวิตเอลอยครับ ทั้งการตามหาฆาตกรตัวจริงที่ ทำร้ายเออร์ซ่า
You saved my life.
หรือว่าแม้กระทั่งการปกป้องอาณาจักรเมริเดียน
You saved Meridian.
เองก็ตามนี่บุญคุณนี้นะครับ ทำให้อาวาส
And because of you, there will be justice for Ersa's murder.
นั้นซาบซึ้งใจ เหนือพรรณนาได้เลยและเขาได้ขอให้เธอนั้นอยู่ในเม
We can mourn her knowing the truth,
ริเดียนเพื่อช่วยเขาอีกแรงหนึ่ง นะครับ
without painful uncertainty.
เพราะว่าเอลอยนั้นยังมีงาน ต้องทำต่อ
It's hard to imagine where we'd
ไป และไม่สามารถอยู่ช่วยอาวาสได้ครับ นอกจากนี้เขายังได้บอกความรู้สึกที่แท้จริงที่เขามีต่อเออร์ซ่าว่ามันลึกซึ้ง เพราะการได้มีเออร์ซ่าอยู่ด้วยทำให้อาวาสนั้นเข้มแข็งทว่าความรักระหว่างทั้งสองนั้นคงเป็นไปได้ยากครับ เพราะว่าความสัมพันธ์ระหว่างโอซีรัมและเมอริเดียน นั้นไม่แน่นอน
Were you and Ersa,
และมันอาจนำไปสู่ การปฏิวัติและก่อให้
you know.
เกิดสงครามระหว่างสอง
I suppose it's obvious how I feel.
เผ่าพันธุ์ก็เป็นได้
Aloy.
เอาล่ะและก่อนที่จะจากกันไป นะครับเอลอยได้มาร่ำลาเอเรน
I was just thinking about Ersa.
เขาจะกลับไปที่เคลมเพื่อทำ ศพให้กับเออร์ซ่า
She would have killed Dervahl on the spot.
และคงจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อเออร์
I know it.
ซ่าครับนอกจาก
That's why she went out to meet him in the first place, to put her down.
นี้เอเรนนั้น ยังเปิดใจว่าเขานั้นดีใจที่ในวันพิสูจน์ตน เขาได้คุยกับเอ
But she
ลอยและมันทำให้ทั้งคู่ได้ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาจนถึงตอนนี้
also told me to grow up.
ครับ
And now I see that I was just lucky to get a minute of her time.
แล้วก็ ยังหวังว่าเอ ลอยนั้นจะไม่ลืมเขาทว่าไม่ว่ายังไงก็ตามครับ เอลอยก็คงจะไม่มีวันลืมเพื่อนคน นี้แน่นอน
Try not to forget about me
เอาละครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็คงจะจบไว้เพียงเท่านี้นะครับคุณผู้
while you're out there changing the world.
ชมที่ชื่น
I'll always have a minute for you.
ชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์และก็คอมเมนต์เป็น
Maybe
กำลังใจนะครับ
even two.
เอาล่ะสำหรับวิดีโอนี้ผมลาไปก่อน
Two! Huh.
พบกัน ใหม่ตอนหน้า
She likes me.
สวัสดีครับ